การเดินทางไปสู่เป้าหมายชีวิตบางครั้ง ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นดังที่เรา มุ่งหวังไว้แต่ อย่างไรก็ตามถ้าหากเรากำหนดเป้าหมายชีวิตของตัวเองไว้อย่างชัดเจนนะครับแม้ว่าขวากหนามชีวิตมันจะเกิดขึ้น เราก็ต้อง มีความเพียรมีความพยายาม มีความอดทน และก็ใช้สติปัญญาในการก้าวข้าม ขวากหนามเหล่านั้น จิตวิญญาณของมนุษย์ก็เหมือนกันครับ มนุษย์ก็มีสุขมีทุกข์ มีโลกธรรมเข้ามาครอบงำจิตใจอาจจะเกิดความท้อแท้สิ้นหวังในบางโอกาสถ้าหากเราเข้าใจชีวิตว่าเป็นธรรมธรรมดาของจิตวิญญาณเป็นธรรมดาของชีวิตเราก็จะ ไม่ได้ถือสาไม่ได้ไปคร่ำครวญโอดครวญในสิ่งเหล่านั้นเราก็สามารถที่จะก้าวข้าม ปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายดังที่ผมกำลังเดินทางอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัยนะครับซึ่งมีหิมะปกคลุมพื้นที่ถนนที่เรากำลังเดินทางอาจจะไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วในการเดินทางได้แต่เราก็ไม่ได้ลดละความพยายาม ไม่ได้ลดละในความเพียรที่จะมุ่งมั่นเดินทางก้าวต่อไปเพื่อไปสู่เป้าหมาย ที่เรามุ่งหวังไว้ที่เป็นเป้าหมายสูงสุดคือยอดเขาชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับถ้าหากเราไม่ได้ ท้อแท้ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึกให้เขาไปสู่เป้าหมายสูงสุดเพื่อความเป็นอิสระ เพื่อความสงบสุขดัง ขุนเขาแห่งหิมาลัยเราก็จะไปสู่ความสำเร็จนั้นได้อย่างง่ายดายครับ